สวัสดีครับเพื่อนๆ Pum Rider th นะครับ กลับมาพบกับปุ้มกันอีกแล้ว ก็ วันนี้ปุ้มจะมาพูดถึงประเด็นของเรื่องยางเจ้า Honda Lead นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากคลิปที่ปุ้มทำไปคราวที่แล้วที่ปุ้มไปเปลี่ยนยางนะครับ ก็เลยจะมาพูดให้เพื่อนๆฟังถึง performance ของยางตัวที่ปุ้มเปลี่ยนมานะครับ ที่ร้าน Riadenforce นะครับ ซึ่งเป็นยาง IRC นะครับ รหัสสินค้าคือ MB48 นะครับ เดี๋ยวปุ้มจะมาพูดถึง performance ให้ฟังหลังจากที่ปุ้มใช้งานไปร่วมเกือบ 500 โลแล้วว่า performance มันเป็นยังไงบ้างนะครับ มีข้อดีข้อเสียนะครับ ในตัวยางยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมารับชมกันนะครับ ครับเพื่อนๆ ก็ก่อนจะเข้าเรื่องยางกันนะครับ เดี๋ยวปุ้มจะขอบอกอะไรนิดนึงนะครับสำหรับยางที่ปุ้มไปเปลี่ยนมาเส้นนี้นะครับ IRC นะครับ MB48 นะครับ ปุ้มไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับ ก็ใช้เงินตัวเองทุกบาททุกสตางค์นะครับ อ่ะก็แจ้งไว้ก่อน ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ พูดถึงข้อดีก่อนเลยอันดับแรก แล้วก็จะเปรียบเทียบให้ดูระหว่างยางตัวเก่าที่ติดรถมากับยางที่ปุ้มเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตอนนี้ยางปุ้มเนี่ย ใช้ไปเกือบ 500 โลละตามที่แจ้งไปนะครับ ส่วน ขนาดยางนะครับ ก็จะเป็นไซส์เดิมเลย100/90-10นะครับ เท่ากับของโรงงานนะครับ standard ที่ติดออกมาเลย แต่ความต่างนะครับก็คือว่า ของโรงงานเนี่ยความป้านของหน้ายางเนี่ยมันจะเยอะกว่าของตัวที่ปุ้มใส่มาใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู เห็นยังครับ ความมนเนี่ย เราจะเห็นเลยว่ามันมนมนมากกว่าหน้ายางเก่าของเดิมที่ติดรถมานะครับ ก็จะบอกได้ว่า เวลาเราเข้าโค้งนะครับ มันก็เลยทำให้เราขี่ได้มั่นใจมากขึ้นเวลาเราเข้าโค้งนะครับ แล้วก็การใช้ความเร็วนะครับ กับหน้ายางตัวนี้มันสามารถที่จะ ตอบรับกันได้ดีนะครับ ส่วน ที่สองนะครับ ที่ผมจะบอกก็คือว่า มัน นุ่มแล้วก็มีความเสถียรนะครับ ในตัวยางมากนะครับ ก็ compound ยางเขาให้มาดี นะครับสำหรับยาง IRC MB48 ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าน่าพอใจในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับราคานี้ที่ปุ้มเปลี่ยนมานะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ถ้าเทียบกับยางตัวเก่าที่ติดรถแล้วก็ ตอนนี้คือใช้โช้คเดิมอยู่นะครับ พอยางตัวเก่าที่ติดรถเนี่ย อาการที่เจอก็คือว่า มันจะกระด้างเวลาเราขี่เร็วๆหรือว่าไปเจอถนนที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อหรือว่าถนนที่มันไม่เรียบนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราเจอเส้นบนถนนนะครับที่มันเป็นเส้นแบ่งช่องจราจรนะครับมันจะทำให้เกิดอาการส่ายหรือสะบัดได้นะครับกับยางตัวนี้ถามว่าเป็นไหมมันก็ยังมีอาการอยู่ครับแต่น้อยลงครับ ก็ถือว่า performance ที่ให้มานะครับ ตอบโจทย์ครับก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งครับก็คุ้มกับเงินที่เราลงไปนะครับ ถ้าเทียบกับตอนนี้ที่ปุ้มไม่ได้เปลี่ยนยางหน้าด้วยแล้วใส่แค่ยางหลังอย่างเดียวก็ถือว่าช่วยได้เยอะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งครับปุ้มจะมีเปลี่ยน ตัวโช้คนะครับเพื่อที่จะไปช่วยอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าไอ้เรื่องเปลี่ยนโช้คเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูในคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ ข้อเสียใช่ไหมครับถามว่าข้อเสียมีอะไรข้อเสียปุ้มก็จะบอกว่า เรื่องการเติมลมยางครับสำหรับยางตัวนี้ถ้าเราเติมลมยางได้ตามที่สเปคที่เขาระบุไว้ก็คือ33 PSI นะครับคือ33ปอนด์นะครับ ขี่ใช้สบายๆนะครับแล้วก็นิ่มแล้วก็นุ่มนวลนะครับหน้ายางให้สัมผัสเต็มกับถนน นะครับงั้นเราไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะไปลื่นไปแทด ถ้าเกิดเราเติมลมยางที่มันถูกต้องนะครับแต่ถ้าเกิดเราเติมลมยางอ่อนไปนะครับไม่ได้ตามค่านะครับอันนั้นนะเพื่อนๆสังเกตดูแล้วเย็นเวลาขี่ครับก็จะรู้เลยว่า มันจะออกแนวแบบ เหมือนกับรถมันเสียการทรงตัวเล็กน้อยครับแต่ว่า มันก็ยังพอขี่ได้นะแต่ถ้าจะให้ดีนะครับทุกครั้งเวลาเราจะใช้รถนะครับก็หมั่นเช็คลมยางกันด้วยนะครับข้างหน้าก็ต้องเติมที่ประมาณ29นะครับหลังก็ประมาณ33นะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ แล้วตัวยางนะครับปุ้มเคยทำให้ดูไปแล้วมันจะมี max load อยู่นะครับสำหรับยางแต่ละยี่ห้อมันจะมีบอกไว้นะเพื่อนๆลองไปสังเกตดูก็ได้ max load นะครับเต็มที่ยางไซส์นี้เท่าที่ทราบนะครับก็จะอยู่ที่38 psi นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับก็ถ้าเกิดชอบ คลิปที่ปุ้มทำลงนะครับก็ ขอบคุณมากครับแล้วก็ ฝากติดตามผลงานใน คลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ